กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลหลังจากมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์ข้อความพร้อมจานอาหารโดยระบุว่าเราไปออกเดทกับผู้ชายครั้งแรกเขากินดอกอัญชันที่ประดับมาในจานเราอายพนักงานมากอยากลุกออกมาจากโต๊ะมันใช่หรอใครเขากินกันอะหลังจากที่คลิปได้ถูกเผยแพร่ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนมากระบุว่าไม่เห็นจะแปลกเลยในเมื่อดอกอัญชันนั้นกินได้ถ้ากินใบตองที่รองจานก็ว่าไปอย่างขณะที่บางคนระบุว่าดอกอัญชันแทบไม่ต่างอะไรจากผักกาดหอมที่รองจานมาให้ซึ่งสามารถกินได้และหลายคนก็รับประทานซึ่งไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาอาย